ร่วมยินดีก็อตริชชี่ค่ะ วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องราวของก็อตและริชชี่ทำเอาหลายคนนั้นกรี๊ดสนั่นที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีแบบนี้ไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มก็อตนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งได้หมดสัญญากับทางช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนั้นเขาเป็นนักแสดงอิสระ เชื่อว่าหลายคนคงจะเป็นแฟนคลับของพระเอกคนนี้กันอย่างแน่นอน และอีกคนที่จะพูดถึงคือนางเอกสาวสวยของเราอย่างริชชี่อรเนตรเป็นนางเอกหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่ามากความสามารถจริงๆค่ะแถมเธอยังเป็นนางเอกที่หน้าตาน่ารักมาก เรียกได้ว่าครบเครื่องเป็นที่สุดค่ะ นอกจากนั้นริชชี่ยังเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่วางตัวดี ไม่เคยมีข่าวเสียหายออกมา ที่ผ่านมาเราได้เห็นริชชี่มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง ในเร็วๆนี้เราจะได้เห็นผลงานการแสดงของริชชี่ในเรื่อง Bangkok Fable หลังจากพวกเธอทราบกันดีว่า ทุกคนนั้นก็อตและริชชี่ได้คบหาดูใจกันอยู่ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นคู่จิ้นกันมาก่อน ซึ่งหลายคนก็จะเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงกันอย่างเยอะมากมาย เพราะว่าทั้งคู่นั้นเคมีเข้ากันสุดๆค่ะ เหมาะสมกันมาก เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักตลอดล่าสุดเพื่อนก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนนั้นกรี๊ดกันหนักมากทำแฟนๆลุ้นข่าวดีกันหนักมากเมื่อต่างบอกว่าสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา เมื่อริชชี่ให้ก๊อตบอกว่าจะเอาอะไรให้กิน แซลมอนวาซาบิคำหนึ่งหมด ริชชี่พูดว่าถ้ากินคำนี้เบบีจะเอาอะไรให้เขาจนในสุดท้ายริชชี่บอกว่าเบบีจะขอเขาแต่งงานหรอ ก๊อตก็ตอบว่าอืมริชชี่ก็ทำกินแซลมอนวาซาบิคำนั้นเข้าไปในทันที หลังจากนั้นหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยค่ะในครั้งนี้ ซึ่งเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนนั้นลุ้นข่าวดีของทั้งคู่เป็นอย่างมากค่ะ หรือว่าทั้งคู่นั้นจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้กันแน่